แบบนี้ เฮ้ย ตูม โอ้โห กระเด็นไปสิ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Stickman Jetpack Challenge นั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่อยู่ในค่ายเดียวกับเกม Ragdoll Throw Challenge ที่เราเพิ่งเล่นนะครับผม โดยที่ในเกมนี้นี่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าตัวไม้ขีดตัวนี้นะครับ ที่แบบว่ามีเครื่องไอพ่นนะครับผมต้องทำการบินไปกำจัดศัตรูนั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้นี่จะยากเหมือนอีกเกมหรือเปล่านะ ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นี่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อย่าลืมกดกันนะ พร้อมจะรับชมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมนี่ไป play กันเลย มีเป็น arena นะครับ แล้วก็โหมดการหลบหนีงั้นเหรอ แปลกเหลือเกิน เอาเป็นว่าเล่นโหมดแรกก่อนละกัน โอ้โห นี่ครับผม เฮ้ย โอ้โห คอหัก เดี๋ยวขอทำการตั้งปุ่มแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ตั้งปุ่มมาได้เรียบร้อย ไหนดูสิ ปึ๊ดปึ๊ดอุ้ย เป็นไอพ่นแบบนี้ เอ้า ลอยออกไปตายเฉยเลย ปื๊ด เออ เออ ป่า <laughs> โอ้โห แบบนี้งั้นล่ะ Amazing วิธีการเล่นนี่ไม่ยากครับผม เอาละกำจัดศัตรู2ตัวเฮ้ยบโอ้โห เฮ้ย โอ้โห ยังไงดี กระแทกไปก่อนตัวแรก มา ตัวที่2เฮ้ย โอเค เป็นไง เอาละด่านถัดมานะครับ มีการใช้ตะขอซะด้วย ไหนดูซิ เป็นยังไงเอ่ย ฟึบ อุ้ย แบบนี้งั้นล่ะ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง ปื๊ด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 เดี๋ยวผม เขี่ยมันลงไปก่อน ตะขอนี่ใช้สำหรับการปักพื้นแล้วก็กระแทกให้เกิดแรงประทะนะครับ มา แบบนี้ก็ผม อย่า <laughs> ไม่ใช่แล้ว แบบนี้ เฮ้ย ตูม โอ้โห กระเด็นไปสิ แม่ยอดเยี่ยมครับผม เอาละ ถ้าแบบนี้นะครับ นี่ มาตรงนี้ก่อน โอ้โห กระแทกหัวไปทีหนึ่ง เดี๋ยวผม ทีบ โดนไปเลย เอาละ อยู่ด้านบนงั้นล่ะ ฮึบ กระแทกด้านบนครับผม โอ้ย เอาตูดชนหน้า คราวนี้นี่ เราจะต้อง เดี๋ยวผม ค่อยๆบิน แล้วก็ ฮึบ เอาเฮ้ย ยังไงเนี่ย ค่อยๆเขี่ยไปก็ได้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับผม ง่ายกว่าอีกเกมหนึ่ง ชอบเกมนี้ไหมเอ่ย ถ้าชอบก็สามารถไปให้คะแนนกันได้นะ เอาละ ตอนนี้นี่เราจะกระแทกครับผม เอาเฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊ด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 ปึ๊บ ค่อยๆบิน นี่แน่ โอ้โห <laughs> ระเบิดหลังแตกกันเลยทีเดียว มา คราวนี้ดิ ฮึบ ตูม โอ้โห เป็นไง ความรุนแรงครับผม แม่สุดยอด คราวนี้นี่ ฮึบ โดนตัว โอ้โห มี2ตัวตรงนี้ เราจะบินขึ้นตรงนี้ก่อน อุ๊ย เตะหัวมันก็ได้ นี่แหละ เขี่ยครับผม ปั๊บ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  ดันออกไปให้หมด มันจะเล่นง่ายเกินไปแล้วเกมนี้ ถ้าแบบนี้นี่ ลองกระแทกตรงนี้ก่อน โอ้โห จากนั้นก็ตรงนี้ปุ้มเอ้ยโดนหัวนิดนึงมาแบบนี้ก็ได้ <laughs> เก็บตังค์ได้4เหรียญครับผมเดี๋ยวเราลองกลับไปที่เมนูหลักกันก่อนไหนขอดูที่ร้านค้าหน่อยสิโอ้โห มีแบบว่าอะไรวะเนี่ยชุดเกราะงั้นเหรอซื้อไปแล้วมาตอนนี้นี่ไปดูที่ไอเทมโอ้โหเป็นไงโคตรเท่ครับผมรู้สึกว่าจะขายเป็นเวลานะครับเดี๋ยวเราจะรีบเก็บตังค์กันก่อนมาเพื่อจะได้เจ็ตแพ็คอันใหม่ลองเล่นโหมดที่2กันดีไหมลองดูหน่อยสิเฮ้ยยังไงเอ่ยโอ้โหตะขอนี่แม่โคตรยาวครับผม โอ้โห โหมดเข้าเส้นชัยง่ายดายเหลือเกินนี่ปื๊ดปื๊ด <laughs> เอาละตรงนี้ดิโดนได้ไหมเอ่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเอาเฮ้ยดีๆหน่อยแม่การควบคุมแบบนี้นะครับค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับโหมดนี้บืน โอ้โห ชิวๆมาเริ่มยากขึ้นหรือเปล่าเอ่ยปึ๊บปึ๊บนี่ตะขออุ๊ยเฮ้ยห้ามโดนสีแดงครับผมไม่งั้นนี่ตายแน่นอนมา หัวขาดไปสิเฮ้ยนี่ครับผมโอ้โหค่อนข้างจะอันตรายนะครับโหมดนี้เริ่มจะมีการดักที่น่ากลัวมากขึ้น <laughs> ใจเย็นใจเย็น ปึ๊ดปึ๊ดไปผิดทางนี่โอ้ยตัวขาดไปสิปะโถดีๆหน่อย แม่ฝีมือของเรานี่ไม่จบเพียงเท่านี้หรอกปั๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยบินดีๆนั่นแหละปื๊ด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  jetpack นี่ควบคุมยากอะไรขนาดนี้ นั่นแหละเพื่อนโอเคมาแล้วปึ๊บโอ้โหตรงนี้งั้นเหรอมาฮึบยิงตะขอปึ๊บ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 ตะขอไปเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยจึ๊บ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 บินไปฟืดนั่นแหละ ยิงตะขอ สี่เหรียญครับผมกลับไปที่เมนูกันก่อนเอาละเราจะมาทำการซื้อนี่นะครับ jetpack อันใหม่ใช่ไหมเอ่ยนี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เหรอหรือว่าจะเป็นอันนี้อ๋อน่าจะเป็นแขนเสื้อ อะไรก็ไม่รู้กลับไปเล่นโหมด arena กันเถอะตอนนี้เอาละแต่งตัวแบบว่าเท่ขึ้นเยอะเฮ้ยระเบิดตุ้มตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเลยเฮ้ยชับเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยยับ <laughs> ตะขอบางทีก็ใช้ยากนิดนึง โอ้โหตูดกระแทกนี่อย่างแรงเลยครับเฮ้ย ขนาดยังไม่เล่นนี่มันก็แทบจะล่วงแล้วนะเฮ้ย ตะขอติดเฮ้ยปะโถเอ้ยแบบนี้แย่เลยเอาใหม่ครับผม เฮ้ยฮือชุบแบบนี้ยับเอาเฮ้ยเอาใหม่ปึ๊บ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 โอ้โหกระแทกเท่านี้พอเฮ้ยเล่นมาสักพักแล้วการควบคุมก็ยังยากเหมือนเดิมเอาละเราจะอยู่กับที่ครับผมแล้วก็ลงมาตรงนี้ เอ้ยไปด้วย <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ไปก่อนหนึ่งคนแล้วก็อีกคนหนึ่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเล็งให้ดี <laughs> สะใจเหลือเกินโอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้นี่ลงมาก่อนละกันอย่า ยิงครับผมโอ้โห <laughs> หรือว่าไปจากทางด้านบนดีแบบนี้ครับผมเอ้าด้านล่างนี่แหละดีแล้วปึ๊บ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 พุ่งครับผม ฮึบกระแทกมันเอาตูดไปกินเฮ้ยไม่ยอมตายนี่ยิงตะขอใส่เอาละตอนนี้นี่โอ้โหถ้าแบบนี้ก็เท่านี้ก็พอโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายครับผมแม่ดีนะเนี่ยมันหลุดลอยออกไปก่อนปึ๊บปึ๊บอย่า <laughs> เพลิดเพลินใช้ได้นะเกมนี้เอาละเราจะลองแบบว่าระเบิดตรงนี้ไม่โดนครับผมถ้าตรงนี้ล่ะเดี๋ยวเฮ้ยจะตูมได้อยู่มาแล้วก็บินไปหาอีกตัวหนึ่งปืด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 ยับเอ้ย เป็นไงเราเพื่อนโอ้โห เป็นการใช้ตะขอที่ค่อนข้างจะดีเหลือเกินนี่ครับผมลองแบบว่าเตะหัวมัน <laughs> ไม่ใช้ตะขอนะครับดูซิว่าสามารถจัดการเจ้าตัวนี้แบบว่าโดยการฆ่าได้ไหมเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่ยอมตายครับผมแบบนี้นี่ระเบิดไปเลยเฮ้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 ยใจเย็นใจเย็นปุ๊บ เดี๋ยวผมฮึบงัดมันออกมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้านี่เนี่ยผม เป็นไงโอ้โหขาแบบว่าแดงกันเลยทีเดียวทำไมขยับไม่ได้ปะโถเอาใหม่นะครับ สงสัยต้อง ให้มันออกไปก่อนอุ๊ยรู้สึกว่าด่านนี้นี่ไม่ง่ายกันอย่างแน่นอนฮึบต้องมีความรุนแรงกว่านี้ครับผมเฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเกือบไปเกือบหลุดออกนอกหน้าจอโอ้โหด่านเหมือนเดิมแต่ว่าศัตรูเปลี่ยนที่ครับผมชึบ ยิงตะขอรัวๆ <laughs> กระแทกขาครับผม นี่แล้วก็ล่องลอยฟิวตูมเอ้า <laughs> ถ้าไม่หล่นโดนพื้นนี่การระเบิดจะไม่เกิดขึ้นเอาละตอนนี้ก็ฟึบ <laughs> แม่ยิงตะขอแบบว่ารุนแรงดีเหลือเกินเฮ้ยชับปั๊บเฮ้ยไม่ได้สิแบบนี้เอาละบินครับผมแล้วก็จัดการตัวนี้ไปก่อนจากนั้นก็อีกตัวหนึ่งตูมโอเค ขอกลับไปที่เมนูหลักกันก่อนไหนดูสิเราจะอัปเกรดตรงนี้ครับผมโอ้โห คราวนี้นี่มีชุดใหม่ครับผม แบบนี้อัปเดตใหม่อุ้ยตะขอชุดใหม่ครับผมแล้วก็กางเกง แต่งตัวกันหน่อยนี่นะครับนักสู้แล้วก็ผ้าคลุมของอะไรเนี่ยด็อกเตอร์ล่ะกางเกงครับผมกางเกงยีนมาลุยกันต่อด่าน arena นะครับโอ้โห แต่งตัวโคตรเท่ไปเลยนี่เจอเข่ากันหน่อยไปซะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหข่าวดีนี่ฮุบกระแทกตัวนี้ไปก่อนนั่นแหละล่องลอยไปซะจากนั้นก็ตัวนี้ ฮึบ นั่นแหละโอ้โหเคลียร์มันปั๊บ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  เดี๋ยวเราจะเก็บเงินนะครับซื้อตะขอใหม่แล้วกันฮึบตูม เฮ้ยตูม รวดเร็วว่องไวโอ้โหข่าวนี้นี่เจ้าตัวนี้ไปแอบแบบโคตรจะปลอดภัยครับผม ฮึบอย่าเพิ่ง นั่นแหละเฮ้ยเราต้องลอยก่อน เกือบล่วงแล้วก็ตัวนี้นี่มาไม่ยากแบบนี้ก็ได้โอ้โห ตายไปซะเอาละตอนนี้ก็ปืดปืดอุ้ยกระเด้งหัวไปทีหนึ่งจ้า อุ้ยไม่ได้ครับผมโอ้โหเจอนี่เจอขาไปทีหนึ่งกระแทกตรงนี้ก็ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ฮึบอย่า นั่นแหละเพื่อนเฮ้ยเอ้ยตายสิโอ้โห ไม่ยอมล่วงนะเมื่อกี้นี้โอ้โหสองด้านเลยล่ะแม่ท่าทางจะลำบากน่าดูว่าผมมา ออกนอกหน้าจอไปแล้วจากนั้นก็ไอตัวนี้นี่ฮึบตะขอทางนี้ก็ได้ ตูม ไม่ยอมตายอีกดันไปดันไป นั่นแหละโอ้โหอะไรวะเนี่ยซับซ้อนเหลือเกินเฮ้ยชับ แม่ต้องสองทีเอาละฟรึบตอนนี้ตุ้มโอ้ยมึนเหลือเกินเฮ้ยใจเย็นใจ <laughs> ลงเหวเฉย ไออีกแล้วเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ โขกธรรมดาไปเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละปล่อยมันอุ้ยยังมีอีกตัวงั้นเหรออยู่ด้านบนได้สิครับปึ๊ด เฮ้ยจับตูมนั่นแหละเพื่อนโอ้โหหนึ่งเหรียญ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเอ้ามองผิดปะโถ เฮ้ยยับตูมนี่แบบนี้ก็ได้เอาละกลับไปที่เมนูหลักกันก่อนแล้วก็ซื้อนี่นะครับเจ็ตแพ็คอันใหม่สีเขียวสวยงามกลับมาใส่เสื้อผ้านี้ดีกว่าแม่มองไม่ค่อยจะเห็นดูสิเจ็ตแพ็คอันใหม่ก็สีสันสวยงามดีนะฮึบระเบิดตูมตูม <laughs> หัวแดงไปเลย ก็เพลินๆกันไปนะครับเกมนี้โอ้โหถ้าระยะไม่ได้นี่ไม่ค่อยจะระเบิดเอาอีกแล้วปะโถเอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้ตูมโอเคเฮ้ยอีกตัวนึง <laughs> สงสัยว่าแค่เขี่ยก็พอนี่แบบนี้ นั่นแหละไม่ต้องแบบว่าอะไรมากนั่นแหละเสียบหัวมัน นั่นแหละเกี่ยวไปเฮ้ยชับเสียบ เล่นไปเล่นมาก็มีแบบว่ายากพอสมควรนี่อะไรวะเนี่ยทำไมศัตรูไปถูกแขวนอยู่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นกันนะเอาเป็นว่าระเบิดไปก่อนโซ่แตกครับผมจากนั้นก็ ฮึบระเบิดออกไปปลดปล่อยให้เป็นอิสระยังไม่ตายอีก ยังไม่ยอมตายอีก เคลียร์ตูดครับผมเฮ้ยกว่าจะตายโอ้โหอยู่ด้านบน นี่ เฮ้ย เอ้าตายก่อน โอเคครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ก็เพลิดเพลินดีนะเกมนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง มา ในตอนนี้นี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ